ร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare สาม และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมาพูดถึงปืน meta ในซีซั่นที่สี่นะครับ ผมอาจจะมาช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยเอ่อไม่มีเวลาด้วยแล้วก็ เล่นนู่นเล่นนี่ซะ ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือมาช้านั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่รอชมนะครับเนาะ ก็พอมาช้าอย่างเงี้ย ผมก็ได้คิดอะไรหลายๆอย่างว่าเฮ้ย การจัดปืนเนี่ยมันไม่ควรจะล็อก ว่ามีปืนใดเก่งที่สุดห้าอันดับแรกอะไรเงี้ยผมว่ามันดูแบบ ใจร้ายเกินไปใจร้ายใจร้ายเกินไปนะครับผมก็เลยจะพูดถึงแต่ละสายเลยไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี อะไรแบบนั้นไล่ให้ครบทุกสายเลยว่ามีปืนไหน ที่พอเล่นได้หรือมีปืนไหนที่เรียกว่าเฮ้ย มันก็ยังไม่ถือว่าเข้าขั้น meta สุดเหมือนกระบอกนี้แต่ถือว่าเป็นลองๆจี้ๆอยู่พอสมควรเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เอ่อ เพิ่มแนวทางให้คุณผู้ชมที่หาปืนเล่นแล้วกันนะครับถ้าขึ้นชื่อด้วยคลิป meta มันก็คงจะมีแต่ปืนกระบอกเดิมๆใช่ไหมครับที่แม่งไม่โดน nerf สักทีแต่ถ้าผมทำคลิปแนะนำปืน meta ในแต่ละสายอะไรพวกนี้มันจะดูดีดูแบบเปิดกว้างกว่าเดิมนะครับและทำให้แบบมันน่ารับชมกว่าเดิมสำหรับผมนะประมาณนั้นนะครับมันไม่ได้แบบเจาะจงที่กระบอกเดียวเช่น เอส เอ็ม จี ยู เอส เก้า จบแล้วอะไรไม่ใช่นะครับมันก็ยังมีกระบอกอื่นที่เก่งๆแต่อาจจะไม่ได้สุดติ่งสุดแบบครบทุกทางจนเวอร์วังแล้วมันอยู่มายาวนานนักแข่งใช้กันให้พึบอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีบ้างบางกระบอกที่มีความสามารถนั้นหรือไม่มีนะครับ โอเคก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเนาะประมาณนี้เลยตอนนี้เนี่ย skin กลับมาขายมีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่อันแรกเลยก็คือ skin type สิบเก้านะครับ Deadly Gravity ตัวนี้ก็กลับมาขายนะครับถ้าคุณผู้ชม อยาก save งบนะครับไม่ต้องจัดแดงซื้อ skin Mythic แล้วแม่งต้องอัพถึงจะหล่อถึงจะสุดอะไรเงี้ย ถ้า save งบอยากได้แค่มี skin เอาไว้เล่นหล่อๆตัวนี้จบได้ครับประมาณนั้นดูดี feel ดีนะครับแล้วก็ เอ็ม สิบสาม Mythic ก็กลับมาขายนะครับแต่ส่วนตัวผมมีแล้วนะครับประมาณนั้นก็จัดกันได้ เอ็ม สิบสาม ก็ระยะใกล้ตอนนี้ก็ยิงเป็นสี่นัดตายแล้วนะครับแต่ระยะไกลนี่น่าจะกึ่งกึ่งก้ำกึ่งก้ำกึ่งที่จะเป็นห้านัดตายเหมือนเดิมนะครับแต่ระยะใกล้เนี่ยทำได้ดีขึ้นเพราะว่าเขา buff damage ในซีซั่นที่แล้วไม่ก็ ประมาณ สองซีซั่นสามซีซั่นประมาณเนี้ยเขา buff มาเรื่อง damage นะครับแล้วก็บางทีก็ปรับมาด้วยเรื่องในโหมด บี อาร์ บ้างนะครับแล้วก็ปรับความแม่นยำนู่นนี่นั่นตัวคูณ damage นู่นนี่นั่นในโหมด เอ็ม พี นะครับก็คือได้รับการ buff ต่อเนื่องนะครับเรียกว่าถือเป็นปืน เอ อาร์ ที่ดีนะครับถ้าอยากจัด skin เรียกว่า เอ็ม สิบสาม นะครับไม่มี skin ไหนสวยเท่าอันนี้แล้วนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับเป็น skin signature ที่มีทุกบ้านดีกว่าที่มีทุก ไอ ดี นะครับถ้าคุณจะเริ่มที่จะเติมเกมนี้นะครับมันเป็น skin ที่แบบ signature จัดละนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครแดงนะครับเป็นตัวละครเขาเรียกว่าราชาเงาเนาะผมเรียกอย่างนั้นแล้วกันผมไม่รู้จะเรียกอะไรมันตัวดำๆเหมือนเงาอะนะครับราชาเงาจักรพรรดิเงาอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบแนวนี้สนใจแนวนี้จัดได้นะครับแต่ส่วนตัวผมตอนแรกก็จะจัดนั่นแหละแต่ว่า ซี พี มันไม่พอในช่วงนั้นช่วงที่มันเข้ามาแรกๆก็เลยได้อ่า พี พี สิบเก้า ไบสันตัวนี้ไปนะครับก็เลยเล่นแม่งเลยนะครับไม่เอาแล้วตัวละครส่วนพอมาทีหลังผมก็มาซื้อไซเลนนะครับประมาณนั้นนะฮะ และนี่ก็เป็นโลคัสเลือดนะครับโลคัส Demonic Breath นะครับลมหายใจปีศาจนะครับโอ้โหชื่อเท่มากสนใจจัดกันได้และที่สำคัญเติมเกมกับร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ อย่างแรกเนี่ยต้องพูดก่อนปืน meta มันก็คือปืนที่เก่งนั่นแหละแต่ผมจะไล่เป็นเอ่อเรียกว่าอันดับหนึ่งของสายนั้นเลยที่แม่งเก่งว่ายังไงแม่งต้องเก่งอ่ะคือถ้าพูดถึงแล้วถ้าคลิปผมไม่มีปืนใน meta นั้นๆที่เรียกว่าเสียชื่อหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในสายแรกเนี่ย กับสาย Assault นะครับหรือปืน เอ อาร์ Assault Rifle นะครับเป็นสายที่ได้รับความนิยมสูงมากๆแล้วเพราะว่ามันไปได้ทุกสไตล์เล่นได้ทุกสไตล์เล่นได้ทุก play นะครับบุก แคมป์ดัก ยิงไกลแต่งนิ่งแต่งบุกทำได้หมดนะครับเป็นปืนที่อยู่ขั้นกลางระหว่างทุกสไตล์ทุกสายในการเล่นของทุกคนนะครับมันก็เลยเป็นปืนที่จะมีปืนเยอะมากๆสำหรับสายนี้นะครับเลื่อนแทบไม่หมดนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยสำหรับผมผมให้โดยรวมนะอันดับหนึ่งสำหรับผมผมให้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ ครับทำไมถึงให้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ Type สิบเก้า ล่ะอืมมาเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ เนี่ย damage เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่า Type สิบเก้า เรื่อง damage Type สิบเก้า ผมเรียกว่า the best มันคือ meta ครับใช่ครับ แต่ เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ ที่ให้เป็นอันดับหนึ่งของสาย Assault เพราะว่าหนึ่งเลย มันมีอะไรหลายๆอย่างเช่นความคล่องตัว ความนิ่งนะครับแล้วก็ระยะยิงที่เยอะนะครับแล้วก็ความแม่นยำที่สูงเรียกว่าแต่งยังไงก็เล่นง่ายมีบังคับแต่งแค่ประมาณชิ้นสองชิ้นเช่นลำกล้องอะไรพวกนี้และลำกล้องสามารถถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่คุมแรงดีดอยู่ลำกล้องสามารถใช้ลำกล้องที่มันเก่งกว่าลำกล้องเดิมได้ด้วยนะครับเนาะประมาณนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะครับก็ที่ผมบอกว่าถ้าเล่นเซตที่ดีที่สุดของแต่งที่ดึงศักยภาพปืนมันได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นเซตนี้ที่ผมใช้นะครับระยะยิงโหดมากเจ็ดสิบนะครับเรียกว่ายิงไกลเนี่ย damage แทบไม่ drop นะครับเนาะ damage อาจไม่ได้หนักหน่วงอาจยิงไม่ได้เวอร์วังเท่า Type สิบเก้าแต่ห่างกันไม่เยอะครับห่างกันนิดเดียวถ้าคุณคุมปืนอยู่คุมปืนเป็นนะครับเรียกว่าปืนนี้ค่อนข้างดีกว่า Type สิบเก้าพอสมควร ถ้าคุมปืนเป็นนะครับเอาแรงดีดตอนเขายิงประมาณสิบนัดสิบกว่านัดอะแล้วมันจะกระชากขึ้นไปถ้าคุณกดตรงนั้นลงนะครับเรียกว่ายิงนิ่งเหมือน Type สิบเก้าเลยแต่ความนิ่งความแรงนะครับในการยิงผมก็ยังมองว่า Type สิบเก้าแม่งคือเบอร์หนึ่งของ เอ อาร์ นะครับแต่โดยรวมนะครับความคล่องตัว reload ไวนะครับมันเล่นได้หลายสไตล์มากปืนนี้ไกลได้กลางได้ใกล้ได้บุกก็ได้เล่นยังไงก็ได้มันเล่นได้หมดและที่สำคัญนะครับในงานแข่งทัวร์ล่าสุดนะครับคนใช้เยอะมากนักแข่งใช้เยอะมากนะครับถ้าไม่นับ ยู เอส เอส เก้า กับ Snipe แอล ดับเบิลยู สาม Tundra เอ็ม โฟร์ เป็นตัวเลือกสำหรับปืน เอ อาร์ ในงานแข่งที่หยิบมาใช้เยอะนะครับอาจจะเห็น Type สิบเก้า ปะปายแต่ผมเจอน้อยมาก Type สิบเก้า นะครับเนาะต้องเป็นคนที่มั่นใจและแบบอืม ไว้ใจในปืนนั้นจริงๆเขาถึงจะหยิบมาเล่นกันแต่ส่วนมาก เอ็ม โฟร์ ยืนหนึ่งนะครับเนาะก็จากที่นักแข่งเขาเลือกกันนะครับก็ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือเบอร์หนึ่งในสาย เอ อาร์ อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับและที่ผมให้อันดับร่วมนะครับก็คือ Type สิบเก้า ครับ มันโดน nerf มา สองสาม ครั้งแล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงได้อันดับร่วมอืมผมต้องพูดงี้ก่อนครับ Type สิบเก้า ถึงจะเป็นปืนที่โดน nerf มานะครับนี่ถ้าเทียบกันใช่ไหมความคล่องตัวเนี่ยมันอาจจะดูสูสีกับ เอ็ม โฟร์ นะครับแต่เรื่องการ reload สู้ไม่ได้เลย reload นานมากครับจริงๆ reload แบบทันตาเห็นเลย เอ็ม โฟร์ กดปุ๊บ reload ชักชักปุ๊บเสร็จเลยนะครับแต่ Type สิบเก้า แม่ง reload นานนะครับ reload นานจริงๆมันไม่ได้นานขนาดนั้นจนเวอร์แบบ แอล เอ็ม จี หรอกแต่ว่าเราจะเห็นผลเลยถ้าเราเป็นคนที่เล่นปืนสองกระบอกนี้บ่อยๆนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันต่างกันนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยอ่าเรียกว่าต่ำกว่านะครับเพราะว่าด้วยโดน nerf ด้วยอะไรด้วยเนาะแต่เล่นจริงๆคุมง่ายกว่ากระสุนตรงกว่ายิงแล้วยิง damage มันจัดจ้านกว่าทุกระยะเล่นได้หมดนะครับแต่ข้อเสียเลยคืออาจจะเดินยิงแบบเดินถือปืนวิ่งชาร์จอะไรอาจจะไม่ค่อยได้อาจจะต้องสับมีดเดินสับมีดวิ่งหน่อยเพราะว่าของตัวเขาค่อนข้างอึดทั้ง เอ็ม โฟร์ กับเจ้าตัว Type สิบเก้านะครับของตัวมันไม่ได้หนีกันมากมันจะหนีจะต่างกันแค่การ reload ที่ไวนะครับสำหรับ เอ็ม โฟร์ ไวกว่านะครับประมาณนั้นแล้วก็ระยะยิงเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยผมมองว่าโอเคแล้วมันจบได้ทุกระยะในโหมด เอ็ม พี แล้วนะครับ Type สิบเก้า ก็เลยยังเป็นปืนที่ผมให้อันดับร่วมนะครับถ้าถามส่วนตัวผมผมชอบอันไหนมากกว่าส่วนตัวผมผมชอบถ้าเล่นใกล้เล่นกลางโดยรวมเน้นความคล่องตัวโดยรวมด้วย reload ไวอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นแล้วมันรู้สึกกระชับอะครับซูมฟุบฟับฟุบฟับอะไรเงี้ยมันดูแบบคล่องตัวโดยรวมดูดีผมให้ เอ็ม โฟร์ ครับแต่ เอ็ม โฟร์ เนี่ยผมค่อนข้างจะชื่นชอบในระยะใกล้ระยะกลางประมาณนี้นะครับ แต่พอถ้าเล่นระยะกลางระยะไกลหรือเอาแบบเอาแบบเออเรียกว่าไม่ได้สนความคล่องตัวขนาดนั้นเพราะว่าไม่ได้ต่างมาก สนแค่ว่าใครแรงกว่า ใครจบกว่าใครยิงได้โหดกว่าใครยิงได้แบบ ยิงแล้วมันรู้สึกแบบโหนี่แหละแม่ง meta เว้ย ผมให้ Type สิบเก้า ครับเนาะและสรุปเลยผมก็ชอบ Type สิบเก้า มากกว่าโดยที่ว่าแม่งนิ่ง มันเสถียรปืนมันเสถียรยิงง่ายยิงลื่น แล้วมันโคตรนิ่งนะครับ และที่สำคัญ damage มันเวอร์มากๆ แรงมากๆ อาจจะไม่ได้หนีกันหรอกแต่ยิงจริงๆอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าแม่งต่างนะครับ แล้วยิ่งมี skin หรือว่า skin อะไรที่มันแบบมองง่ายอะไรง่ายหรือเอฟเฟกต์สวยๆที่เราชอบนะมันจะทำให้เราเล่นแล้วมีความสุขแน่นอนนะครับ ประมาณนั้น ของแต่ง Type สิบเก้า ผมใช้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ใช้ตั้งแต่โดน nerf มาล่าสุดในซีซั่นสี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้เซตเดิมก็ยังเล่นได้ปกตินะครับ เรียกว่าโดน nerf มาก็ ด้อยลงไหมด้อยลงในความคล่องตัวประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ drop ลงไหม drop ครับ ยอมรับว่า drop ลง แต่ผมรู้สึกว่าตอนไปยิงเนี่ย ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับ มากกว่า เอ็ก เอ็ม โฟร์ นะ แต่ เอ็ก เอ็ม โฟร์ โดยรวมผมมองว่า เอ็ก เอ็ม โฟร์ โดยรวมก็ยังดีกว่าผมเลยให้เป็นเบอร์หนึ่ง แต่อันดับร่วมแต่อาจจะไม่ได้แบบอาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปก็อาจจะให้เป็น Type สิบเก้า ด้วยนะครับ อันดับร่วมที่ผมมองว่าแม่ง meta ใน เอ อาร์ แบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนกระบอกอื่นเนี่ย Wago S เนี่ยอ่า Wago S เนี่ยเป็นปืนใหม่ครับ damage แรงมาก ลั่นก็ไวมาก ถ้าคุณแต่งอ่าเป็นลำกล้องตัวนี้นะครับ เจ้าตัวไหนวะอ่าเจ้าตัวนี้มันจะลั่นไปที่ เจ็ดสิบแปด เลย ซึ่งมันจะไวกว่าเจ้าพวก Type สิบเก้า เอ็ม โฟร์ อยู่แล้วนะครับ พวกนั้นเขาจะลั่น เจ็ดสิบห้า ไวกว่าเกาไวกว่ากิโลวันโฟวันอยู่แล้วนะครับ Wago S เลยเป็นปืนที่อืมรอการปรับละกัน เพราะว่าแรงดีดยังมี bug อยู่ หรือไม่ก็มีแรงดีดที่มันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับเนาะประมาณนั้น แต่ถ้าคุมแรงดีดอยู่ผมมองว่าเป็นปืนที่เก่งครับ ยิงแรงมากๆ สาม นัดตายคือแบบจุกๆเลยนะครับ ระยะใกล้ สาม นัดตายเนี่ย ถ้าวัดกันจริงๆในระยะใกล้ระยะกลาง ผมมองว่าถ้าคุณคุมปืนอยู่ ปืนนี้แม่งถือว่าเป็น meta เผลอๆมันแดกพวก Type สิบเก้า พวก เอ็ม โฟร์ ได้เลยนะครับ แต่เนาะมันดีแค่ damage แล้วก็ลั่นกระสุนนะครับ ส่วนพวกความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องปรับจูนกันนิดนึง เพราะมันคล้ายๆกันหมดเลยค่าพลังทางด้านขวา มันแทบไม่ต่างกันเลยแทบจะเป็นแฝดสามเลยนะครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่แต่ละคนเนี่ยต้องมีความชื่นชอบหรือความไม่ชอบแตกต่างกันแน่นอนในสามกระบอกนี้ ผมก็เลยว่าเออสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยในสามกระบอกเนี้ย ใครคุณผู้ชมชอบใครนะครับ ประมาณนั้น แต่ผมอาจจะไม่ได้ให้ดีเท่า Type สิบเก้า กับ เอ โฟร์ ณตอนนี้นะครับ เพราะว่า Wago S เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับไม่ได้ buff อะไรเพิ่มนะครับ ก็ยังอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ที่บอกว่าเออมันเป็น top ทรีแล้วเล่นได้ดีนะครับ ส่วนเกา ห้าจุดห้าหก ฟาวันอะไรพวกนั้น เก่งไหมเก่งครับ แต่ เกา ห้าจุดห้าหก เนี่ยลั่นช้ากว่านะครับ damage ก็ไม่ได้หนักหน่วงแล้วนะครับ แล้วก็ความคล่องตัวเอยอะไรเอย ไม่ค่อยจะโอเคแล้วถ้าเทียบกับ Type สิบเก้า กับ เอ็ม โฟร์ ในตอนนี้นะครับ ส่วนฟาวันใกล้กลาง god มากครับ ยังดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนโอเดนก็เก่งครับ โอเดนก็เก่งแต่ว่าเนาะด้วยเรื่องโดน nerf มาซ้ำอีกแล้วเดิมๆความคล่องตัวมันก็แย่อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ ผมก็ไม่ค่อยจะชายตามองเจ้าปืนนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นคนที่เข้าใจปืนมันจริงๆ เอาแรงดีดอยู่จริงๆนะครับ มันถึงจะเก่งนะครับ แล้วก็วางเป้าโหดเซียนจริงๆ เพราะว่าปืนมันกระสุนไม่ได้ไวเลยนะครับ แล้วก็ยิงแล้วล่อนมาก ถ้ากะเป้าไม่ดีอะไรไม่ดีนะครับ บวกกับกระสุนแม่งน้อยด้วย เจอ type สิบเก้า เจอ เอ็ม โฟร์ เดินมาแวบ ศูนย์จุดห้า วิปื๊บหัวขาดตัวแตกนะครับ เรียกว่าเอาไม่ลงนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนี้แล้วกัน เอ็ม สาม ก็ยังเป็นปืนที่ดีครับ เล่นได้เข้าขั้น meta แต่ ต้องอยู่ที่คุณว่าถนัดหรือไม่ ถ้าถนัดผมมองว่าแม่งเก่ง แต่ถ้าเล่นไม่ถนัดเข้ามือยังไงมันก็ต้องเหลือแค่ meta นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน มันก็ไม่มีอะไรแล้วที่บวมผมมองว่ามันครบจบแทบทุกด้านนะครับ เล่นแล้วรู้สึกว่าไปได้หลายสไตล์ เหมาะสมกับคำว่า meta กึ่งกึ่ง meta เข้าขั้น meta หรือไม่ก็เป็นปืน Assault Rifle ปืน เอ อาร์ ที่ดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสาย เอ อาร์ ผมจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาสายต่อไปเลยผมจะมาพูดถึง sniper เลย sniper นี่ง่ายหน่อยนะครับ ณตอนนี้หลังจากที่ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra นะครับ มันเข้ามาในตัวเกมนะครับ มันยังไม่เคยตก meta สักครั้งเลย ไม่ว่าจะ buff จะ nerf นะครับ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra เป็น sniper อันดับหนึ่ง ของเกมตลอดกาลเลยผมกล้าพูดเลยนะครับ แต่คุณอาจจะแวะไปเล่นเจ้าตัวพวก ดี แอล คิว สามสิบสาม หรือ Locus ก็ช่าง แต่ผมมองว่าไอตัวพวกนั้นอ่ะ มัน Locus อาจจะต้องการ max คูณ damage หน่อยนะครับเนาะถึงจะเก่งนะครับ แล้วก็ ดี แอล คิว อาจจะต้องต้องการความคล่องตัวสูงหน่อย ต้องการกระสุนหน่อยถึงจะเก่งอะไรประมาณนั้น แต่ผมมองว่า แอล ดับเบิลยู สาม Tundra แม่งครบจบเว้ย มันเป็น snipe ที่คล่องตัวสุด damage ดีสุด แล้วก็พวกของตรงของแต่งแต่งง่าย แล้ว มันเป็นปืนที่ ไม่รู้สิ ผมมองว่าถ้าที่ผมดูผ่านๆเขาเล่นกันนะครับ skin มีหรือไม่มี ปืนนี้เก่งหมดครับ เนาะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ามี skin มันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมมองว่า skin อะไรก็ได้เล่นได้หมดเลยสำหรับปืน snipe มันเป็นสายที่ดีนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ของแต่งเท่าที่ผมไปดูพวกเซียนระดับต่างชาติที่เขาแบบเล่นโคตรเก่งมาเนี่ย ผมก็ได้ของแต่งมาประมาณนี้สำหรับ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra นะครับ ผมจะแนะนำแค่สายเดียวแล้วกัน เป็นกระบอกเดียวเลยนะครับอของแต่งชิ้นนี้จะเล่นได้หลายโหมดทุกโหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีเก็บเสียงมีใส่ perk เอฟ เอ็ม เจ ยิงทะลุแล้วตายแน่นอนนัดเดียวนะครับ damage ไม่ตกเวลายิงทะลุ เรียกว่าครบจบนะครับเนาะความคล่องตัวดีนะครับ แม่นยำดี ระยะยิงดี ควบคุมดีนะครับ อัตราการลั่นกระสุนก็ดี damage ก็โอเค นัดเดียวตายอยู่แล้ว snipe นะครับ ประมาณนั้น ที่ผมพูดน้อยในเรื่อง snipe หน่อย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น ผมไม่ใช่ main snipe นะครับ ผมเป็นคนที่เล่นปืนปกติอาจจะ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี เอ อาร์ อะไรพวกนั้นผมจะเล่นนะครับ ส่วน snipe ลูกซอง Marksman เนี่ยผมประสบการณ์ยังน้อยอยู่ อาจจะบอกได้แค่เท่าที่เห็นคนเล่น เท่าที่ผมเจอใน rank ละกันว่าเจอกระบอกไหนมากที่สุดนะครับเนาะโอเค ไปสายต่อไปกันนะครับ ก็คือ แอล เอ็ม จี นะครับ แอล เอ็ม จี อย่างที่บอกครับ ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าโดนมัน nerf ไปยังไงนะครับ แอล เอ็ม จี เนี่ย แม่งมีกระบอกเดียวที่มันยังพอเล่นได้และเก่งและโกงอยู่เสมอนะครับ โดนยังไงก็เอามันไม่ลง เจอใน meta เจอทุกเกม เจอแม่งตลอดนะครับ อันดับที่หนึ่งผมให้เลย ผมให้ mg42 ครับ ล่าสุดโดน nerf มาด้วยโดน nerf เยอะด้วยนะครับแต่ผมก็ยังให้อยู่นะครับแต่ของแต่งอาจจะไม่ใช่ตามนี้นะประมาณนั้น เอ็ม จี สี่สิบสอง เนี่ยเป็นปืนที่ดีครับเรียกว่าตั้งป้อมยิงเนี่ยเรียกว่าถ้าคุณวางเป้าดียิงเก่งถ้าคุณเป็นคนยิงเก่งพอสมควรแล้วคุณยืนยิงใครจะเข้ามาในจอคุณยิงได้หมดเนี่ยมันเป็นปืนที่ดักจุดแคมป์จุดปักหลักยิงตั้งป้อมยิงได้ดีมากๆครับปืนนี้นะครับเรียกว่าถ้าผมเป็นคนเล่น เอส เอ็ม จี เอ อาร์ หรือเล่นตัวบุกเล่น Attacker วิ่งเข้าไปทางยาวเป็นทางที่แบบเออมันเหมาะกับผมมันเหมาะกับสไตล์การเล่นผมแต่ถ้าผมเจอ แอล เอ็ม จี ไอ้กระบอกเนี้ยแม่งยึดอยู่ไม่ว่าฝั่งนู้นจะยิงเป็นไม่เป็นผมแหละคนหนึ่งนะครับจะไม่กล้าเสี่ยงผมจะยอมเปลี่ยนทางไปทางอื่นเลยนะครับผมจะเป็นคนที่ไม่เสี่ยงเลยแน่นอนเพราะว่าเป็นปืนที่แม่งเกรียนมากๆนะครับด้วยความที่ แอล เอ็ม จี มันเกรียนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย Disable นะครับไม่ว่าคุณจะเล่นสายบุกเนี่ยคุณจะมีความคล่องตัวสูงครับแต่พอคุณเจอไอ้ perk นี้แล้วปืนพวกนี้ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับคุณเหมือนอ่า เขาเรียกอะไรนะเหมือนเดินอื่นๆเหมือนเดินเล่นเดินขำๆเดินย่อๆแบบค่อยๆเดินนะครับกลางลานเลยพอคุณโดนไอ้นี่ยิงนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่า แอล เอ็ม จี ทำไมแม่งเลยโกงถ้าคุณเล่นเป็นนะครับประมาณนั้นนะฮะ ผมก็เลยให้ประมาณนี้แล้วกัน เอ็ม จี สอง แม่งสุดจัดแหละอัตราการลั่น damage damage เบาจริงแต่อัตราการลั่นแล้วก็ค่าการกระตุกเวลายิงนู่นนี่นั่นความนิ่งกระสุนตรงเป้าเด๊ะๆแม่งยิงเหมือนยิงปืนเลเซอร์อะประมาณนั้นนะครับมันเลยเป็นปืนที่ดีที่เก่งที่โกงมากๆนะครับแต่ของแต่งเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะเล่น ไม่แนะนำให้บวกระยะ damage ขนาดนั้นถ้าจะเล่นใช้เป็น Recoil Booster นะครับ boost ความลั่นไวไปเลยแล้วก็เอาเป็นลำกล้องที่ทำให้ลั่นไวไปเลยเล่นไวไปเลยเพราะว่าเราจะเน้นระยะ damage ไม่ได้แล้วเพราะว่า damage มันเบานะครับเราก็เลยถมจุดเด่นของมันนะครับไปเลยนะครับ เราก็เลยถมจุดเด่นของมันไปเลยนะครับด้วยความไวที่แม่งสุดๆนะครับก็คือให้มันไวจบไปเลยจบไวๆเพราะว่า damage เราหวังอะไรไม่ได้เยอะถ้าจะเน้นในสาย damage ผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เน้นเป็นจบไวไปเลยเป็นสายลูดใช้เวลา kill time to kill แต่ละตัวต่ำๆไปเลยนะครับจบไวลูดไวตายไวอะไรอย่างนั้นไปเลยดีกว่านะครับสำหรับ เอ็ม จี สี่สิบสอง นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนกระบอกอื่นเนี่ยถ้าที่ผมเห็นคนเขาเล่นกันแล้วเล่นแล้วมันดีนะครับลองลงมาเนี่ย Holger เนี่ยเจอบ่อยมากใน rank สูงๆนะครับรีจงรีเจนเนี่ย Holger เนี่ยเป็นปืนที่เจอบ่อยนะครับด้วยความที่ว่า เอ็ม จี สี่สิบสอง มัน drop ด้วยมั้ง Holger เจอคนเล่นบ่อยแล้ว Holger เป็นปืนที่ถ้าแม่งเข้ามือใครสักคนนะครับ คุณเล่นได้ทุกระยะเลยไกลก็ได้กลางก็ได้ไกลก็ได้แล้วมันเป็นปืนที่ scope ไม่ต้องเข้าสุดแม่งก็ยิงตรงนะครับ บางคนเนี่ยอ่าเรียกว่ากดยิงพร้อม scope เลย scope ขึ้นสุดไม่สุดไม่รู้แต่กระสุนแม่งออกโดนแล้วอืมประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นคนที่เข้ามือปืนแม่งเก่งมากนะครับแต่ถ้าไม่เข้ามือนั่นแหละเออผมพี่เป็นคนหนึ่งอาจจะไม่ได้เข้ามือขนาดนั้นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมันบ่อยนะครับก็เลยแบบเออแต่ผมเจอคนที่เล่น Holger แล้วยิงเวอร์ยิงโกงๆเจอบ่อยนะครับก็ปืนมันก็ยังถือว่าดียังโกง จี จี เอ็ม จี สี่สิบสอง แต่ถ้า patch หน้า เอ็ม จี สี่สิบสอง แม่งโดนฝังลงหลุมเลย Holger แม่งขึ้นระดับหนึ่งแน่นอนครับคู่กับ chopper ครับ chopper ผมก็ให้นะครับสำหรับเรียกว่าก้ำกึ่ง meta ละกันอันนี้ก็ก้ำกึ่งสองกระบอกนี้แต่ถ้า meta จริงๆผมให้ อ่า mg42 นะครับ แต่ก้ำกึ่ง meta ถ้าคุณเป็นคุณเข้ามือ สองกระบอกนี้แม่ง meta แบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ Chopper ก็เหมือนกัน อะไรดูของแต่ง Holger ก่อนผมใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Chopper เนี่ยของแต่งผมใช้ประมาณนี้นะครับทำไมถึงใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี เพราะว่าตอนเราใช้ขาจับนี้นะครับ แล้วเวลาเรากดซูมนะครับ เลเซอร์ โอ ดับเบิลยู ซี เลเซอร์มันจะติดนะครับ พอมันติดแปลว่าอะไรครับ ใช่ครับเลเซอร์มันทำงาน มันถือว่าเป็นการเล็งยิงนะครับ ทั้งที่ไอตัวเนี้ยมันจะเขียนว่าจะยิงแบบเล็งไม่ได้ก็จริงนะครับ แต่พอใช้จริงๆ โอ ดับเบิลยู ซี Laser มันใช้ได้ครับเนาะประมาณนั้น ส่วนมากเราจะซูมยิงอยู่แล้ว เวลาเล่น chopper นะครับ ก็เลยใส่เป็น โอ ดับเบิลยู ซี แล้วมันเล่นดีขึ้นมากๆ กระสุนแม่งตรงเป้ามากๆนะครับ จากที่มันกระจายกระจาย พอมี โอ ดับเบิลยู ซี Laser เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเข้าไป แม่งดีขึ้นทันตาเห็นนะครับ เซตนี้แม่งตัวจบเลย ถ้าคุณอยากเล่นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ แอล เอ็ม จี นะครับ นานหน่อยเนาะคลิปนี้แต่ผมเรียกว่าอัดให้เต็มๆเลยสำหรับประสบการณ์ที่ผมเจอมา แล้วก็พวกปืนอะไรที่ผมไปลองไปอะไรมา ผมอัดให้เต็มๆคลิปนี้เลยนะครับ มา เอส เอ็ม จี อันดับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้ครับ รู้ๆกันอยู่ ยู เอส เก้า นะครับ ปืนแม่งโกงสุดๆแล้ว โดน nerf มาก็เรียกว่า nerf มาแค่ความคล่องตัวโดยรวมนะครับเนาะประมาณนั้นแต่เรื่องการยิงความแรงระยะ การจบ kill time to kill ความแรงเข้าหัว สอง นัดตายในระยะ ยี่สิบ เมตร ยังเหมือนเดิมครับโกงเหมือนเดิม แต่แค่ความคล่องตัวอาจจะ drop ลง อารมณ์เหมือน Type สิบเก้า อารมณ์เหมือนเจ้าตัว อ่า mg42 ในยุคแรกๆที่โดน nerf มา nerf ความคล่องตัวค่อยๆตัด ค่อยๆตัด ค่อยๆ drop ค่อยๆ drop ลงมาประมาณนั้นนะครับ แต่ความโกงก็ยังเก่งเหมือนเดิมกระบอกนี้ผมไม่พูดอะไรมากแล้วกัน มันอยู่มานานแล้ว ทุกคนที่ดูคลิปผมมาน่าจะรู้จักมันดีนะครับ ของแต่งใช้เซตเดิมเลยนะครับ ผมไม่เคยปรับเคยเปลี่ยน มันเป็นเซตที่ best ที่สุดดีที่สุด ดึงศักยภาพของมันออกได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับสำหรับผมเลยนะ ผมให้ Fennec ครับ ถ้า ยู เอส เก้า เป็นตัวที่ครบเครื่องจบทุกโหมด จบทุกระยะ จบทุกสไตล์ แต่ Fennec มันเป็น god ระยะใกล้จริง ๆ ครับ ใกล้กลาง Fennec มันเก็บหมด แต่ถ้าคุณ สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร ถ้าคุณคุมอยู่นะครับ คุณเปิดก่อนคุณคุมอยู่นะครับ และวางเป้าดี อกหัว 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 อย่างนี้นะครับ Fennec แม่งเป็นปืนที่ god แทบจะไม่ได้ต่างอะไรจาก ยู เอส เก้า เลย วงเล็บถ้าคุมเป็นเล่นเป็นเข้ามือคุณนะครับ มันเป็นปืนที่โกงเก่งมากๆ ของแต่งตามนี้นะครับ เป็นเซตสมดุลนะครับ ได้ทั้งระยะแม่นยำและควบคุมนะครับคล่องตัวโดนลบไปเยอะเหลือ เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด ไม่ต้องห่วงครับ มันเหลือๆแล้วสำหรับมันนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ไม่ต้องคุยอะไรเยอะ ทุกคนรู้ดีนะครับ ถ้าเล่นใน rank คุณเจอบ่อยแน่นอนนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เกลื่อนกลานเท่า ยู เอส เก้า เนาะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นปืนที่มะเร็งก็ว่าได้นะครับ ประมาณนั้น ส่วนกระบอกอื่นเนี่ยอย่างที่ buff มาล่าสุดเนี่ย คิว คิว ไนน์ เล่นได้ครับเป็นปืนที่ดีครับ damage ดีแรงหนักหน่วงครบเครื่องลั่นไวคล่องตัวระยะความแม่นยำดูดีหมดนะครับแล้วคลิปล่าสุดที่ผมเล่นไปเนี่ยเรียกว่าอยากได้ของแต่งอยากได้ของแต่งไปดูกันได้นะครับเป็นแนวทางกันได้นะครับคลิปนั้นเนี่ยผมจะวิเคราะห์เลยว่าหลังจากปรับมาเป็นยังไงนะครับดีไหมเล่นใน meta โอเคไหมผมให้มันเป็นปืนที่เข้าขั้น meta เลยก็ว่าได้นะครับปืนมันดีนะครับอีกอันนึง Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ มีคนเล่นไหมมีครับแต่เนื่องด้วย damage ที่อาจจะไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้นแล้วปืนมันอะเวลายิงอะ feeling มันดูเบาๆมันดูไม่แน่นมันดูแบบ มันดูแบบอืมผมเลยไม่ค่อยเจอคนเล่นแหละนานๆที่จะเจอนะครับแต่มันยังเป็นปืนที่ดีอยู่นะนะครับประมาณนั้น ซี บี อาร์ โฟร์ หลังจากที่ปรับมานะครับไม่ได้ปรับซีซั่นนี้นะอาจจะซีซั่นก่อนๆก็ยังดูดีเป็นปืนที่เก่งครับเนาะประมาณนั้นแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบอืมปีดปาร์ตเหมือนพวก คิว คิว ไนน์ อะไรพวกนี้นะครับอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยดูแบบผมเจอคนเล่นบ่อยมากกว่าอีกสำหรับ คิว คิว ไนน์ เนาะเมื่อเทียบกับ ซี บี อาร์ โฟร์ หรือ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ นะครับคนเล่น อ๋อ คิว คิว ไนน์ มากกว่านะครับพอขึ้นมาหน่อยก็เป็น Fennec ขึ้นมาหน่อยก็เป็น ยู เอส เก้า นะครับเรียกว่าเออประมาณนี้แหละสำหรับ Meta เอส เอ็ม จี นะครับเนาะแต่ Meta จริงๆมันมีเพียงกระบอกเดียวก็คือ ยู เอส เก้า นั่นแหละนะครับนอกนั้นผมให้เป็นอันดับร่วมด้วยแล้วก็เป็นเรียกว่าปืนที่เข้าขั้น meta กึ่งกึ่ง meta แล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นสายลูกซองนะครับผมจะมีแค่สองกระบอกเนาะถ้าเป็นเจอใน rank บ่อยๆเนี่ยเราจะใช้ เค อาร์ เอ็ม กันอยู่แล้วนะครับสำหรับซองซิ่งนะครับเนาะเขาจะใช้ เค อาร์ เอ็ม เป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่าเนื่องด้วยปืนมันอยู่มานานเรียกว่ามะเร็งประจำเกมเลยก็ว่าได้เดินไปทางไหนก็ช่างคุณจะวิ่งคุณจะสไลด์คุณจะพิ้วมาจากไหนก็ช่างแต่ถ้าคุณไปจ้าเอ๋เจอหน้าลูกซองนะครับผมรับรองได้เลยคุณดับแน่นอนรอเกิดใหม่ได้เลยนะครับเป็นปืนที่ ถ้าพูดตรงๆก็คือแม่งขอพูดคำหยาบนะแม่งเหี้ยมากนะครับจริงๆเป็นปืนที่ ถ้าเล่นเป็นแม่งแบกแบบ มันแบกแบบดีมากๆตัดดีมากๆปวดมากๆทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหัวร้อนเลยอย่างเช่นผมเนี่ยผมหัวร้อนกับมันบ่อยมากเวลา stream เวลาเล่นนะครับเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆสำหรับปืนนี้นะครับแต่ก็เนาะมันโดน nerf มาเยอะแล้วแต่อืมความคมความโหดของสายลูกซองแต่ละคนเนี่ยมันก็ปีศาจซะเหลือเกินนะครับมันก็เอาไม่อยู่นะครับเนาะเรียกว่าปืนมันโดน nerf มาเยอะเว้ยแต่คนเล่นที่เล่นมันออกมาได้ดี นั่นแหละนะครับปีศาจเขาก็ยังมีอยู่เต็มเซิร์ฟนะครับประมาณนั้นนะฮะ ของแต่งก็ตามนั้นเลยนะครับเป็นเซตดีเซตเดิมนะครับตั้งแต่ยุคแรกๆของมันเลยนะครับต่อมาผมให้ อาร์ เก้าสิบ ครับ skin นี้ skin อ่าทัวร์ล่าสุดเลยนะครับเป็นทีมจากทีมที่ได้แชมป์ไปนะครับเป็นแจกโค้ด ในหน้าแฟนเพจหลักนะครับเนาะเรียกว่าใครเติมโค้ดก็จะได้ไป skin สวยมากเลยนะ เรียกว่าเป็น limited ก็ว่าได้นะครับเพราะเป็น skin ที่จากงานแข่งนะครับประมาณนั้น อาร์ เก้าสิบ เป็นปืนที่ยิงสองจังหวะเป็นปืนที่เล่นเจอในงานแข่งบ่อยมากครับ ใน rank เนี่ยนานๆทีเจอแต่ถ้าเจอทีเนี่ยเป็นปืนที่ผมมองว่าแม่งเกรียนมันค่อนข้างจะเหี้ยกว่า krm-262 แบบเห็นได้ชัดครับหนึ่งเลยมันยิงได้สองจังหวะสามจังหวะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ลืมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับมันยิงได้แบบปึ้ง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 อย่างเงี้ยมันไม่เหมือน krm ที่ทีละปึ้งปึ้งปึ้งทีละแบบทีละนัดอ่ะอันนี้ถ้าเราพลาดนัดแรกแต่เรายังวางเป้าที่ตัวศัตรูอยู่ปึ้งปึ้งเป็นไงครับ krm อ่ะเราโดนยิงแม่งแทบซากแทบตายแล้วนะครับแต่พอเราโดน อาร์ เก้าสิบ ปึ้งปึ้งเนี่ย คุณตายแน่นอนครับไม่รอดนะครับแล้วจะเป็นคนวางเป้าเป็นวางเป้าเก่งอย่างพวกปีศาจลูกซองแล้วเนี่ยเรียกว่าโอ้โห เกมแตกนะครับเรียกว่ามันเล็งเลยก็ว่าได้แต่นั่นแหละมันหาคนจับยากนะครับเวลาเจอใน rank เนี่ยเจอนานๆจะเจอทีแต่ถ้าเจอทีเนี่ยเรียกว่าฝันร้ายกว่า krm อีกนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับของแต่งก็แต่งตามนี้ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ซูมยิงบ่อยใส่เป็นการดูเลตนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่รู้ว่ากึ่งซูมยิงหรืออะไรหรือยิงแบบไม่เล็งด้วยเนี่ยอาจจะใส่เพิ่มแม็กนะครับเพิ่มอีกสี่นัดก็ได้นะครับเป็นเพิ่มแม็กนะครับประมาณนั้นนะครับ ส่วนของแต่งไอ้พวก snipe shotgun อะไรพวกนี้ snipe ลูกซองแล้วก็ marksman ผมอาจจะไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะครับอาจจะหาในเซตที่ดีที่สุดนะครับตามคนเล่นเก่งๆมาผมก็ไปดูเขามาแล้วลองดูลองมาวิเคราะห์ของแต่งว่าแบบไหนมันดีกับมันสุดผมก็มาแต่งให้ดูนะครับแต่ประสบการณ์การเล่นผมก็น้อยนิดเนาะสำหรับสายพวกนี้นะครับ marksman สายสุดท้ายครับผมแนะนำกระบอกเดียวเลยนะครับก็คือ type หกสามครับ เอส เค เอส ล่ะครับอืมนั่นแหละถ้าผมแนะนำอันนี้แสดงว่ามันดีกว่า เอส เค เอส แน่นอนนะครับในหลายๆเรื่องนะครับแม่นยำ คล่องตัวควบคุมระยะยิง damage อัตราการลั่นนะครับมันดีกว่า เอส เค เอส แทบจะทุกด้านนะครับผมก็เลยให้มันเป็นตัวจบละกันสำหรับ Marksman นะครับและล่าสุดตอนผมอัดคลิปเอ่อ คิว คิว ไนน์ หรือว่า stream นี่แหละผมเจอมันอะแบบโอ้โหมะเร็งมากครับปึ้ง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 ผมหายเลยอะนะครับอารมณ์เหมือน อาร์ เก้าสิบ ในระยะไกลอะคุณผู้ชมนะครับเจอแล้วรู้สึกแบบ ไม่อยากเจอมันอีกนะครับเนาะประมาณนั้นไอ้พวก snipe ลูกซอง marksman นะครับมันเป็นปืนที่ปืนมันเก่งมันโกงของมันอยู่แล้วนะครับเนาะแต่คนที่จะจับมันอะมันต้องเป็นปีศาจจริงๆเว้ยแม่งถึงจะเวอร์นะครับและส่วนมากเนี่ยปีศาจมัน rank สูงอยู่แล้วนะครับพอเรากดใน rank สูงสุดเล่นใน rank legend blah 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 กดเจอ top ห้าพันเอ้ยไม่เจอเอ้ยเนี่ยเรามีโอกาสเจอพวกปีศาจอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่แบบอืมถ้าเจอก็ทำใจหน่อยนะสู้ๆนะครับอย่าไปยอมแพ้นะครับเนาะมันเป็นปืนที่เกรียนแต่การที่มันจะเกรียนได้อย่างนั้นได้คนที่เขาจับอ่ะแม่งก็ต้องเป็นปีศาจระดับแบบชั่วโมงบินเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ เรียกว่าพูดเยอะมากสำหรับคลิปนี้คือผมอธิบายแบบหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงเลยนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับก็คิดเห็นยังไงมีกระบอกอื่นนอกจากที่ผมแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้ติชมกันได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับคุยกันได้อะไรกันได้นะครับเนาะประมาณนั้นให้คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาดูและให้ผมได้รับความรู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมจนจบ นะครับหาร้านเติมเกมแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม